บ
พี่ต้าเหนิง
ทำไมเธอ
สวัสดี
ได้ไหม
สวยแพงขนาดเนี้ยนิ
ครับ
พี่ใส่ชุดต้าเหนิงได้
ชา ได้
ได้เนาะ
แค่แขน
ล่างนะ
เว้นวรรคนานมาก
เอา
ไม่ว่างนานมาก
เว้นวรรคนานมาก
เริ่มแล้ว
5 4 3 2อ่ะค่ะ
อ่ะ
Happy Birthday King Power ค่ะ
Happy Birthday Power ลูก
ครับผมก็วันนี้นะครับเราอยู่ในงาน Delight and Surprise นะครับผมครบรอบ 34 ปี King Power นะครับผมก็วันนี้ก็มีกิจกรรมมากมาย
4 ปี King Power ค่ะ
แล้วก็มีทั้งเราสองคน
ครับ
แล้วก็น้องๆ4EVE แล้วก็พี่เจฟด้วยครับผมวันนี้ก็มา
เจ็บ ใช่
celebrate กันในฐานะที่ครบรอบ 34 ปี King Power ครับ
ค่ะ
มีเพลงสำหรับ King Power
มีเพลง สำหรับ King Power ด้วย
ครับผม
ใช่ค่ะชื่อเพลงว่าอยากรู้จักไม่รู้จบค่ะเป็นการCollaborate
อ่ะเล่า
ของพวกเราทั้ง10คนค่ะครั้งแรก
ครั้งแรก ครับผม
อืม
ตอนนี้ก็สามารถฟังได้แล้วทุกสตรีมมิ่งแล้วก็YouTube Channel King Power ครับ
อย่างปีที่แล้วเจเจก็ทำเองเพลงนี้ทำเองอีกไหมคะ
ชื่อเพลง
เพลงนี้เป็นพี่เจฟครับ
พี่เจฟค่ะพี่เจฟเขียนพี่เจฟ
อ๋อ
produce ค่ะ
เป็นไงเนื้อเพลงพูดถึงเรื่อง
เป็นไงบ้างเนื้อเพลงเยอะ
ก็
ราว
เนื้อเพลงก็พูดถึง
น่ารักเลย
<coughs> เรื่องราวความเป็นไปได้ที่มันไม่รู้จบอะไรเงี้ยครับซึ่งในตัวเนื้อเพลงมันก็จะพูดถึงความรักที่มันแบบมันจะเป็นไปได้ไหมที่แบบเราจะอยู่ด้วยกันเราจะได้รักกันอะไรเงี้ยครับผม
ซึ่งตรงข้ามกับชีวิตจริง
คุยเดี๋ยว
เอาก็เป็นไปได้ไง
ก็เป็นไปได
ก็เป็นไปได้
้
เดี๋ยวร้องไปมองหน้ากันไปไม่เขินหรอคะคุณ
อะไรนะครับ
ลองไปมองหน้าไป
ร้องไปมองหน้ากันไปไม่เขินหรอคะ
ถ้าทุกคนสังเกตเมื่อกี้ไม่ได้มองหน้าเลยครับ
เพราะอะไรเพราะอะไรของ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
อ๋อเขินไม่ไหว
เขินด้วยแล้วก็ไม่ชินด้วยเพราะว่าแบบปกติก็ไม่ค่อยได้ร้องเพลงกันหนึ่งเท่าไหร่ครับ
จริงๆเราเขินตรงไหนถ้าเราต้องร้องเพลงแล้วต้องแบบมีซีนที่จ้องตากันหรือสบตากัน
หนูว่าไม่ชินเพราะว่าไม่เคยแบบร้องเพลงด้วยกันไม่ค่อยได้ร้องเพลงด้วยกัน
ตอนนี้ก็ยังเขิน
ตอนพี่อยากเห็นนะอยากเห็นร้องเพลงมองหน้ากัน
เจเจเรามองหน้าตาหนึ่งนี่
เออ
คือ
เออ
หนึ่ง
ถ้าเกิดเห็นเมื่อกี้หนูเดินเข้าไปเจเดินหนี
ไม่ใช่มองพี่พี่ไม่ใช่ต้าเหนิง
อ๋อ
ยังไม่ชินอีกเหรอ
ไม่ชินไม่ชินครับ
ไม่แล้วถ้าต้องเลือกมองหน้า
ขยับมาหน่อยขยับมาหน่อย
แล้วถ้าต้องเลือกมองหน้าเราจะมองส่วนไหนมองคิ้วมองจมูกมอง
ต
มอง
ก็มองตา
า
เลยไปเลย
เออ
มองตา
เดี๋ยวเราหลบกันทำไมอ่ะเอ้ยเอ้ย
ถ้าเขินเออ
หนูได้หนูได้หนูไม่เป็นไร
เอาแต่แสดงว่าตาหนึ่งไม่เขิน
มองหน้ากันนานเดี๋ยวกลัวต่อยกัน
โอ้ยใจเย็นนะ
ตาหนึ่งไม่เขินไม่เขินเราไม่เขิน
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
เออไม่ค่อยค่ะ
อ่ะอวยพร King Power หน่อย
ครับผมก็ในฐานะครบรอบ
ค่ะ
34 ปีนะครับขอให้ King Power นะครับอยู่คู่กับคนไทยเป็นนานๆเลยนะครับผม
ครับ
เชิญ
เชิญชวน
เชิญชวนกิจกรรม
เชิญเลยค่ะมาช็อป
ค่ะก็ตอนนี้ใครที่มี flight บินนะคะจนถึงสิ้นปีก็เชิญชวนช้อปปิ้ง duty free ของ King Power ค่ะเพราะว่าจะได้ลุ้นรถฟรีได้ลุ้นรางวัลเป็นรถแล้วก็ตั๋วเครื่องบินฟรีค่ะแล้วก็นอกจากนี้ใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิก King Power นะคะก็เชิญเลยค่ะเพราะว่าสิทธิพิเศษเนี่ยมีรออีกมากมายเลยค่ะ
ครับผม
นะ
กับเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้น
หายใจเข้าลึก
ยังไงบ้างยังไงบ้าง
อ่ะอยากอธิบายอะไร
ครับผม
ๆอยากอธิบาย
ตอนพบประสบพบเจอแล้วมันรู้สึกยังไง
ตอนที่ประสบพบเจอก็มีความงงๆนิดนึงครับเพราะว่าผมก็ไล่ตามอ่านว่าแบบเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราทำอะไรไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าคือ สิ่งที่เขาพูดกันในX Twitter หรือว่าแบบในเน็ตอะไรเงี้ยคือมันก็ไม่ใช่เรื่องจริงเลยอะไรเงี้ยครับก็มีความงงนิดนึงใช่ครับ
ตกใจไหมตอนที่เห็นว่าเอ้ย เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คือเป็นเรื่องเป็นราว
เป็นไปใหญ่กันแล้ว
ก็ ตกค่อนข้างตกใจนิดหนึ่งครับผมก็คือส่วนตัวเราไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นด้วยอะไรเงี้ยใช่
มันกระทบกับเรายังไงบ้างถึงขั้นที่แบบเราต้องออกมาชี้แจงว่าเราจะดำเนินคดีนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ คือจริงๆแล้วเราไม่ได้อยากจะทำการแบบดำเนินคดีหรือว่าฟ้องร้องเลยแต่ว่าเราเคยมีประสบการณ์กับเรื่องอะไรแบบนี้มาแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ณครั้งนั้นน่ะเราเลือกที่เราจะอยู่เฉยๆแต่ว่ามันกลายเป็นว่าพอเราอยู่เฉยๆปุ๊บอะมัน เราโดนกระทำมาเรื่อยๆเราโดนว่าในสิ่งที่มันไม่จริงมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับพอมาถึงครั้งนี้เราก็เลยแบบเออเลือกที่จะ
อย่างครั้งนี้ที่
สู้กับตัวเอง
ทำการปรึกษาทางฝ่ายกฎหมายดีกว่าเพราะว่าเราจะได้ปกป้องทั้งตัวเราเองแล้วก็ทั้งลูกค้าของเราด้วยอะไรเงี้ยใช่
อืมมันล้ำเส้นเราไปหน่อยหรือเปล่าคะเจเจ
กับในความรู้สึกเรา
ผมว่าก็ไม่นะครับเพราะว่าผมคิดว่าทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะคิดได้จะพูดได้หรือว่าจะวิจารณ์เราได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าคือผมก็ขอให้มันอยู่ในความเป็นจริงแล้วกันอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าเหมือนสร้าง fake news ขึ้นมาเพื่อที่จะโจมตีพวกเราอะไรเงี้ย
อันนี้คือดำเนินคดีในแบบในตัวบุคคลหรือชื่อ account หรือชื่อยังไง
ตัวบุคคล
จริงๆตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการปรึกษาทนายเลยค่ะแล้วก็จะเหมือนรวบรวมหลักฐานกันอยู่ว่ามันประมาณไหนแล้วก็ตอนนี้อยู่พออยู่ในขั้นตอนก็เลยยังไม่สามารถพูดอะไรได้มาก
ค่ะ
แล้วหลังจากประกาศไปคนที่แบบเหมือนมีคนติดต่อมาขอเคลียร์หลังบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ไหมเออ
คือจริงๆถ้าตอนนี้ยังไม่ได้รับเรื่องอะไรแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
ก็ อืม
คิดว่าส่วนมากที่มีน่ะหลังบ้านจะเป็นการช่วยส่งหลักฐานเสีย
อ่า
อืม
มากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
จะดำเนินคดีถึงที่สุดไหม ความตั้งใจ
เอ
ความตั้งใจ่ของเรา
อ ผมว่าก็เดี๋ยวดูกันไปตามกระบวนการนะครับอย่างที่ผมบอกว่าผมก็จริงๆไม่ได้อยากจะฟ้องหรอกที่ทำสิ่งนี้ขึ้นเพื่อที่จะปกป้องตัวเองแล้วก็ลูกค้าของเราอะไรอย่างเงี้ยครับผมเดี๋ยวเราก็ค่อยว่ากันตามกระบวนการของมันไปดีกว่า
ค่ะ
จากสิ่งที่เขาออกมาพูดเนี่ยกลัวว่าจะมีผลกระทบกับอลิซ่าไหมด้วยความที่เราสนิทกับเขา
จริงๆไม่อยากใช้ว่าเป็น จะกระทบกับเขาแบบคือไม่อยากไปพาดพิงเขาเลยดีกว่าค่ะเพราะ
ค่ะ
อืม
ว่าจริงๆตอนนี้มันเหมือนเป็นเรื่องระหว่าง บุคคลที่ว่าเจหรือว่า
ว่าเรา
อืม
หนูอะไรเงี้ยดีกว่าแบบไม่ได้อยากไปเหมารวมว่าเป็นเพราะเขาหรือว่าเป็นแฟนคลับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นแบบเฉพาะบุคคลมากเลยค่ะเพราะว่าแบบทุกคนไม่ได้เป็นแบบนั้น
อืม อืม
อืม
เขาจะสู้เพื่อปกป้องตัวเอง
ใช่ครับ
จริงๆก็แค่เพื่อปกป้องตัวเองอย่างเดียวเราก็อยากจะเคลียร์ประเด็นต่างๆว่าแบบเอออันไหนจริงหรือไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อืมว่า
เคยปล่อยเงียบแล้วมันสุดท้ายมันต้องจบด้วยกระบวนการแบบนี้อยู่ดีก็เลยรู้สึกว่าโอเคก่อนที่มันจะลุกลามไปกว่านี้แล้วทำให้คนอาจจะเข้าใจผิดได้ก็เลย ปรึกษาทนายเลยดีกว่า
ถ้าหลังจากนี้เขาดูข่าวแล้วเขามาไกล่เกลี่ยหรือมาคุยเราจะยังไงบ้าง
มาขอโทษยกกระเช้า
หรือ
เอ
หรือว่า
ว่าจะให้ฝ่ายกฎหมายเป็นคน
่อ คือผมว่าเดี๋ยวเราก็ต้องว่ากันอีกทีเพราะว่าตอนนี้มันเข้าสู่กระบวนการแล้วครับมันก็
เออ
มาตอนนี้มันก็อาจจะเดี๋ยวเราก็ต้องไปว่ากันอีกทีครับอืมครับผม
ได้เช็คดวงกันไหมคะลาราหูเข้าหรือราหูออกกันหรือเปล่า
ล่าสุดไปดูมาเขาบอกว่าปีนี้หนักสุดแล้วครับผมครับผม
จริงปะ สำหรับเจเจเหรอ
ใช่ครับใช่
อืม
นอกจากเรื่องนี้มีเรื่องอื่นให้
หนัก <laughs>
ก็หวังให้ไม่มีอะไรอีกแล้ว
เอ่อก็หวังให้ไม่มีครับผม
อืม
อีก2 เดือน
เหลืออีก2 เดือน
ไปสอนเรื่องกันเลย
เพิ่ง 27
จะหมดแล้ว
อ๋อไม่อายุ27ครับก็คือผมเพิ่ง
ค่ะ
อ๋อ
27ไปเมื่อสิงหาเนี่ยครับจนกว่าจะสิงหาปีหน้าครับ
เออ ก็ต้องระวังระวังตัวถูก
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ครับผม
แล้วคุณต้องไปแก้เคล็ดอะไรไหมครับคุณเจ
ครับผม ยังไม่ค่อยมีเวลาเลยครับผมครับผม
อืมเขาแนะนำอะไรบ้างคะ
เขาก็แนะนำให้ไปไหว้เยอะอยู่แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีเพราะว่าก็จำ
ค่ะ
detail ไม่ได้แน่ๆครับ
แล้วเราเริ่มดำเนินการไปบ้างยัง
ใช่ หมายถึงว่าการ
ในการ
ดำเนินการไหว้
ไหว้อ่ะ
เรื่องจัดการเรื่องดวงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ปะคะ
ผมก็ไหว้อยู่ทุกวันนะ <laughs> ครับผม
มีดวงคุณต้าเหนิงหนุนไหมคะหรือยังไงคะ
โอ้พอๆกันเลยครับ
โอ้บอกกันเลยเหรอคุณเหนิง
ครับผม
เพราะว่า
ก็หนักเหรอหรือยังไง
เกิดราศีเดียวกัน
แล้วก็เสียกันครับ
อ๋อเหรอ
ก็คือจับมือไปพร้อมกันเลย
ราศีเดียวกันปีเดียวกันใช่
ใช่แล้วก็ทำงานด้วยกันด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะ
อ่า
อ่ะ
อยู่ในยันทั้งคืนเป็นไปได้
อันนี้ถามอีกเรื่องนึงไม่ได้เกี่ยวกับอันนี้นะแต่ว่า
ครับ
ค่ะ
เหมือนพอเห็นว่าเราสองคนแบบมีการไปพูดคุยกับลิซ่าหลายคนก็มองว่าเอ้ยเราจะมาช่วยดูแลงานของลิซ่าอะไรอย่างเงี้ยด้วยหรือ
ครับผม
อ๋อไม่เกี่ยว
เปล่า
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับ
เลยค่ะไม่เกี่ยวเลยค่ะ
มันยังไม่
มีโอกาสไหมคะที่แบบเราจะดึงเขามาร่วมงานเราเพราะเราในฐานะเป็นผู้จัดหรือแบบอะไรใดๆ
โอ้
จริงๆไม่มีการคุยเรื่องนี้เกิดขึ้นเลยเพราะว่าเวลาเราคุยกันก็มีแต่เรื่องแบบเพื่อนๆเรื่องกินเรื่อง
ความ
อืม
สนุกอย่างเดียวไม่เคยไปถามไถ่เรื่องงานหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็จะแบบไม่ได้รับรู้อะไรของเขาเลย
เหมือนแฟนๆหลายคนก็ลุ้นว่าเอ๊ะหรือว่าจะมีซีนอะไรอย่างนี้
หรือว่า จะอะไรเงี้ยคาดเดาคาดเดา
ไม่จริงๆเราไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเราค่อนข้างให้เกียรติกับเพื่อนๆของเราเสมอหมายถึงว่าเราจะไม่ค่อยพูดเรื่อง
เรา ใช่
เรื่องงาน
งานหรือว่าเรื่องอะไรที่มันเป็นแบบว่าที่เราคิดว่า
อืม
ถ้าเราคุยกับใครก็ตามแล้วเขาจะอึดอัดอะไรเงี้ยเราก็เลยเลือกที่จะไม่พูด
จริงๆคือเหมือนไม่ค่อยคุยเรื่องงานกับเพื่อนเพราะว่าคิดว่าทุกคนมีอะไรที่หนักพออยู่แล้วเวลามาเจอกันก็จะคุย
อืม อืม
รีแลกซ์
เล่นอะไรกินข้าวสนุกกันมากกว่า
อื ม
ถ้าเป็นงานก็จะเป็นอีกแบบนึง
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่
โอเคค่ะ
นะโอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดี
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ